สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะรีวิวนะครับ จะมารีวิว รถ Toyota นะครับ Toyota Hilux Vigo โฉมแรกนะครับ ตัวที่รีวิวอยู่นี้เป็นปี 2006 นะครับ ปีประมาณ 49 นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ เครื่องเป็นเครื่องยอดนิยมเลยฮะเครื่องขนาดนี้กำลังหากันเยอะนะครับ มันประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ แรงก็ไม่แผ่วด้วยนะครับ โฉมแรกนี้นะฮะออกตัวนี้ออกปีเริ่มต้นที่ 05 นะครับ ประมาณ 05 ถึง 07 นะครับ แต่ว่าบางคัน 04 ก็มีนะครับ ที่เห็นแวบๆเคยมี 04 มาอยู่พวกรถที่ออก ประมาณงานมอเตอร์โชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 04 ก็มีนะแต่ว่าจริงๆ ถ้าเป็นทางการแล้วก็จะออกปี 05 ถึง 07 นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉม Smart Cab นะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าตัวโฉม แรกนี้นะฮะได้รับความนิยม ทันทีเลยนะครับ ที่เปิดตัวนะฮะรถวีโก้ เปิดตัวปั๊บนี่ยอดขายแตะระดับแสนเลยนะฮะในโฉมแรกแสนคันในระดับ ในโฉมแรกเลยนะครับ ถือว่าเป็น รถ เรียกว่าไงรถเหมือนยาสามัญประจำบ้านนะครับ ควรจะ มีไว้สักคันหนึ่งนะฮะในครอบครัวเราเนาะใน พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ควรจะมีสักครอบครัวหนึ่งที่มีรถวีโก้เอาไว้นะครับ เพราะรถพวกนี้ไม่จุกจิกนะฮะในการใช้งานไม่จุกจิกเลยนะฮะซ่อมง่ายอะไหล่เยอะราคาถูกนะครับ และที่สำคัญราคาของตัวรถไม่แทบจะไม่ตกเลยนะฮะแทบจะไม่ตกเลย นะเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูนะฮะทีละจุดนะครับ ไอตัวที่ผมรีวิวอยู่เนี่ย ชื่อรุ่นเนาะชื่อรุ่นทางการมันเป็นเครื่อง 2.5 นะฮะ 2.5 เทอร์โบ เป็นโฉม J นะครับ แต่คันนี้ ที่มือจับนะครับที่มือจับใส่โครเมียมมานะฮะจริงๆมันจะเป็นสีดำแต่คันนี้ใส่โครเมียมมาให้นะครับ เหมือนเป็นตัว E นะฮะก็โอเคอยู่ฮะใส่มาสวย ที่ครอบกระจกนะฮะเป็นโครเมียมมาใส่มาสวยฮะมีล้อแม็กให้ด้วย นะฮะจริงๆตัว J พวกเนี้ยไอตัวที่ไล่มาจะไม่มีนะครับ แต่ของเราใส่มาให้ก็จะเหมือนคล้ายๆตัว E เลยนะฮะแต่ราคาจะถูกกว่าเยอะมากครับ อาจจะถูกกว่าเยอะมาก มี ทางด้านท้ายมีบันไดเหยียบด้วยนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคือพร้อมเลยนะฮะแต่จริงๆตัวนี้เป็นตัว J นะต้องแจ้งคุณลูกค้านะครับ เป็นตัว J ก็จะ ไม่มีปกติก็จะไม่มีนะครับ นะฮะโลโก้ก็จะเป็นสีเงินนะฮะ โลโก้ Hilux นะก็จะเป็นสีเงินมีแม็กไลเนอร์คันนี้ นะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่แนะนำให้ใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาไม่แรงนะฮะราคาไม่แรงซ่อมง่ายอะไหล่ถูกนะอย่างที่แจ้งนะฮะรถโตโยต้าเนี่ยจะมีพลังพิเศษนะครับก็คือ มันดูแลรักษาง่ายซ่อมง่ายฮะรถก็จะใช้งานได้ดีตลอดเวลานะครับ ร้อนเนาะเดี๋ยวผม ขยื่นไปข้างหน้านิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องกันดู เครื่องของรถวีโก้นะฮะ ค่อนข้างจะ นิ่มมากนะครับค่อนข้างจะนิ่มมาก เป็นเครื่องระบบใหม่เป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับ เทคโนโลยีเป็น รู้สึกจะเป็น VVTi เลยนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราลองขยับขยื่นไปข้างหน้า ลมๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ การออกแบบภายในนะครับ ก็ถือว่าลงตัว เลยนะครับสำหรับ Toyota vigo นะครับ เพราะว่าคอนโซลชุดเนี้ย คอนโซลชุดนี้นะฮะได้ใช้อยู่ถึง 3 รุ่นเลยเหรอมั้งฮะตั้งแต่ตัวแรกเลยนะ คอนโซลแบบเนี้ย ตัวแรกนะฮะตัว Smart Cab แล้วก็ไล่ไปจนถึงตัว Vigo Champ นะครับ ก็ได้ใช้อย่างเงี้ยทั้ง Fortuner ด้วยนะ Fortuner ก็จะเป็นคอนโซลที่ออกแบบคล้ายๆกันนี้นะครับ ใช้คุ้มเลยนะระยะเวลาเกือบ10 ปีเลยนะครับภายในชุดอย่างเงี้ย ตัว J ที่ผมรีวิวอยู่นี้ก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับไม่เดิมๆอ่ะไม่ค่อยมีอะไรที่มัน ตกแต่งหรือว่า ชำรุดเสียหายนะครับ กระจกมือหมุน มีช่องเก็บสัมภาระ2 อันนะครับ ก็มีช่องบน กับช่องล่างนะครับแต่ว่านี้เดี๋ยวจะแก้ไขใหม่เนาะ มีที่ อะไรเนี่ย แก้วน้ำนะครับ ไม่มี ที่แต่งหน้า ไม่มีทั้งสองฝั่งนะครับ มีช่องเก็บของ แต่ว่านี้เราก็มีทั้งเทปเนาะตัวเก่าแล้วก็มีซีดีให้ มีช่องเก็บของอีกนะฮะ แผงหน้าปัดแอร์เนี่ยผมชอบอยู่นะก็ มันดูโอเคดีลงตัวไม่ได้แก้ไขไม่ได้ซ่อมอะไรมันบ่อยด้วยพวกนี้ครับ อันนี้มีที่ ใส่แก้วน้ำนะครับ มาดูแผงหน้าปัดเนาะหน้าแผงหน้าปัดเป็นแบบ เข็มนะครับ ไม่เป็น daylight นะไม่สะท้อนแสงด้วยเดี๋ยวลองเปิดไฟดูอันนี้เปิดไฟนะครับ ก็จะมีบอกรอบนะครับบอกรอบบอก ระยะไมล์นะครับแล้วก็บอกไฟเตือนต่างๆบอกความร้อนบอกเกจน้ำมันนะครับถือว่า ก็ครบอยู่นะขนาดว่าเป็นตัว J นะครับก็ใส่มาครบ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอาจจะไม่ใส่มานะครับ แต่นี้ก็พูดถึงว่าก็ทำ มาให้ดีพอสมควรนะครับ พวงมาลัยมี3ก้านนะครับตัว J พวงมาลัยจะเป็น3ก้าน อันนี้กระจกมือหมุนนะครับ ที่เปิดประตูอันนี้ปุ่มล็อกนะฮะล็อกไม่เป็นเซ็นทรัลล็อกนะฮะ จะล็อกทั้งสองฝั่งล็อกใครล็อกมันเลยนะครับ แต่ทำที่ล็อกแบบนี้ดีนะเพราะว่า มันเรียกว่าไงอะผมเคยใช้รถพวกอย่างรถมิซูนะอันนี้ขอติงเลยนะฮะพวกรถมิซู มันเปิดง่ายอะของมิซูอะแต่ถ้าเกิดเป็นของโตโยต้าเนี่ยอันเนี้ยเปิดยากเวลาเด็กๆนะฮะเวลาเด็กๆก็จะเปิดไม่ได้อะจะเล่นปุ่มล็อกไม่ได้นะครับมันก็ทำให้เรา safe ไปได้อีกระดับหนึ่งนะฮะ อันนี้ที่เปิดอะไรน้ำมันนะฮะ อันนี้ที่เปิด ฝาหน้านะฮะกระโปรงหน้า เปิดกระโปรงดูนะฮะ ภายใน มีอันไหนครับตกอีกไหมครับ น่าจะไม่มีอ่ะเนาะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องนะฮะ ในช่วงนี้พูดผิดๆถูกๆนิดนึงนะเพราะว่า ตอนที่รีวิวอยู่เนี้ย เป็นหวัดนิดๆนะครับ เพราะนี่ รีวิวตอนประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับ แต่ยังหนาวอยู่ เป็นปีแรกเลยนะฮะที่เมษาและยังไม่ร้อน เครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่อง วีโก้ 2005 นะครับมีเทอร์โบ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะว่าเครื่องรหัสอะไรนะครับ เครื่องรหัส 2KD นะครับ เครื่องรหัส 2KD อันนี้ไอตัวแผ่นอันเนี้ยผมอยากให้คุณลูกค้าดู มันละเอียดนะฮะเวลาดูรถมือสองเนี่ย ไอแผ่นเนี้ยเรียกว่าแผ่นเพจนะฮะเรียกว่าแผ่นเพจ มันจะบอก ทั้งโมเดลนะฮะของตัวรถเนี่ย มีเครื่องนะครับมีตัวเลขตัวถังเลขตัวรถอะไรพวกนี้ฮะเขาจะบอกถ้าเป็นของโตโยต้านี่บอกวันผลิตด้วยนะครับ จะบอกวันผลิตเลยตรงนี้นะครับ ไอแผ่นเพจเนี้ยมันอาจจะดูเหมือนไม่สำคัญนะครับแต่ว่าพอเข้าจริงๆเนี่ย ขนส่งนะฮะอย่างนายช่างใหญ่ที่อยู่ขนส่งเนี่ยถ้าเห็นว่ารถคันไหนไม่มีแผ่นเพจเนี่ย ไม่โอนให้นะครับ หลายๆที่ไม่โอนให้เลยถ้าคุยกันแบบนั่นเลยฮะ ธนาคารไม่มีแผ่นเพจธนาคารก็ไม่จัดให้นะครับ เวลาดูรถมือสองเนี่ยแนะนำว่าอาจจะดูตัวนี้ก่อนนะฮะเพราะจริงๆจริงๆก็ทำปลอมกันง่ายอยู่นะแต่ว่า ถ้าว่าตัว มันเดิมๆอ่ะถ้ามันเดิมๆมันดูเดิมๆเนี่ยอันเนี้ยถือว่ารถเดิมนะฮะ รอยชนรอยอะไรมันก็ เราดูด้วยจากตรงนี้เพราะส่วนใหญ่เวลารถที่ชนมาน่ะแผ่นนี้มันจะหาย แผ่นนี้มันจะหายแล้วก็ต้องดูแผ่นเพจนะอันนี้สำคัญนะครับเวลาเปิดรถมือสองดูแล้วก็ส่องดูตัวนี้นะแต่ว่า เราก็ค่อยๆฝึกดูนะฮะว่ามันตรงเล่มตรงอะไรไหมนะฮะแต่ก็ เรียกว่าไงอ่ะ มันก็สำคัญอยู่แต่มันบอกสภาพรถทั้งหมดไม่ได้นะครับ ท่านต้องดูพวกหัวน็อตนะครับถ้าจำเป็นอาจจะต้องดูพวกหัวน็อตพวก ตะเข็บนะฮะตะเข็บต่างๆอย่างเงี้ย นะตะเข็บต่างๆพวกเบอร์ ข้างหน้าเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีรอยตอกรอย ตอกมากับ มาจากโรงงานเนี่ยจริงๆมันก็มาคนละแบบนะฮะมันจะมองเห็นเลยล่ะว่าเรารถทำมาอะไรพวกเนี้ย รถชนรอยตะเข็บอะไรพวกนี้นะฮะ อาจจะต้องได้รื้อยางดู แต่ว่ารื้อนี่ก็ต้องให้ทางเต็นท์รื้อให้เด้อนะท่านอย่าไปรื้อเองนะบางท่านก็ไม่ทราบว่ารื้อยังไงไปรื้อของเขาขาดก็มีนะฮะบางอันก็รื้อได้บางอันก็รื้อไม่ได้นะครับ เครื่องตัวนี้ก็ พูดเรื่องอื่นเนาะไม่ได้ดูเครื่องเลย เทอร์โบนะครับก็มีเทอร์โบไอตัวนี้ไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับจริงๆถ้าเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ก็จะเต็มเนี้ยแต่อินเตอร์คูลเลอร์ มันจะมีแต่ตัว E อ่ะมั้งนะฮะมันจะมีแต่ตัว E กับตัว G ที่เป็นตัวท็อปนะฮะคือท็อปกับรองท็อปอ่ะจะมีนะฮะ แต่ถ้าเป็น Vigo รุ่นใหม่ๆอย่าง Vigo Champ อย่างเงี้ย ตัว J ตัวต่ำสุดเนี่ยก็มีนะครับตัวต่ำสุดก็จะมีอินเตอร์คูลเลอร์นะมีอินเตอร์คูลเลอร์ให้ แต่ก็ถือว่าเป็นรถที่ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับออกแบบก็ดีนะฮะออกแบบดีทุกอย่างลงตัวนะครับ ของรถโตโยต้าอะไร